สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ วันนี้มีตู้หรรษาการันตีปาร์ตี้ท่ามันมือทุกคน กิจกรรมนี้มาแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ป๊าดมาแบบตู้ใหม่ทุกคนหูย ตู้นี้เรายังไม่เคยเจอกันนะฮะ เดี๋ยวพี่แก้วขอดูแบบเบื้องต้นก่อนละกันเนาะ เขาบอกว่ารับประกันรางวัลใหญ่ในการหมุน 11 ครั้ง ใช้เพื่อรับการหมุนฟรีที่รางวัลพรีเมียม มันจะมีรางวัลใหญ่กับรางวัลพรีเมียมใช่ไหม เหมือนจะมีรางวัลพื้นฐานด้วยปะ เดี๋ยวก่อนนะ หากคุณได้รางวัลใหญ่ก่อนที่จะหมุน หากคุณได้รางวัลใหญ่ก่อนที่การหมุนจะหมด จำนวนเพชรที่ไม่ได้ใช้จะถูกคืนให้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู มันดูรางวัลได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ใช้เพชรเพื่อหมุน1ครั้งหรือหลายครั้งที่รางวัลพื้นฐาน หากคุณชนะรางวัลใหญ่ก่อน ใช้การหมุนทั้งหมด เพชรที่ไม่ได้ใช้จะถูกคืนให้ คุณจะไม่ได้รับรางวัลพื้นฐานซ้ำสอง หลังจากชนะรางวัลใหญ่ รางวัลพื้นฐานที่เหลือจะถูกส่งมอบ ให้และกลุ่มรางวัลพื้นฐานจะรีเซ็ต ชนะรางวัลใหญ่เพื่อรับรางวัลพรีเมียมแบบสุ่ม รางวัลที่จะได้รับไม่ซ้ำกัน ถ้าที่อ่านพี่แก้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ ชนะรางวัลใหญ่เพื่อรับรางวัลพรีเมียมแบบสุ่ม อ๋อ มันก็อธิบายเหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู อ๋อ นี่ไง ทุกคน รางวัลพรีเมียมนะคะ ก็จะเป็นท่าพวกนี้ อันนี้คือพรีเมียม พรีเมียมจะมี4ท่า แล้วก็ ด้านล่างจะเป็นรางวัลพื้นฐาน ก็คือแบบ3วัน แล้วก็โทเค็นต่างๆ feel เหมือนเราต้องสุ่มให้ได้พื้นฐาน เพื่อเอาไปแลกรางวัลใหญ่ไหม อ่ะ เอางี้ ลองสุ่มกันเลย จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะบางทีเราอ่านแล้วเราอาจจะแบบ ยังพี่ก็ยังไม่ get นะ อ่ะ เรามีเพชรนะครับ อยู่ที่ 23,405 เพชร พี่แก้วขอแอบดูก่อนว่า จริงๆแล้วพี่แก้วอยากได้ท่าไหน แบบขอเล่นก่อนได้ไหม กีตาร์ก็เท่ว่ะ วิกีตาร์เท่ว่ะ มันก็เท่หมดนะ อันนี้ก็เท่ เดี๋ยวพี่แก้วชอบกีตาร์กับไอ้นี่ว่ะ ตัวคลิปอะไรนะ เปียโนเหรอ อ่ะ เรามาลองสุ่มแบบ 11 ครั้งเลยทุกคน ลองไปพร้อมกันเลย ตู้ใหม่ลองพร้อมกันเลย อ่ะ นี่ไงมันรันด้านล่างทุกคน คือเราสุ่มเพื่อหารางวัลพื้นฐานอย่างที่พี่แก้วเข้าใจถูกละ พอได้รางวัลพื้นฐานเสร็จปุ๊บ แล้วไงต่อ มันก็จะมาสุ่ม อ๋อ นี่ไงมันก็จะสุ่มข้างบนให้ดู เข้าใจแล้ว และพี่แก้วคือผู้ถูกเลือก ได้รางวัลในการหมุน แม่ นี่ ได้แล้วเรียบร้อย ลองอีกทีไหม อ่ะ พี่แก้วลองให้ดูอีกหนึ่งที เผื่อมันได้แบบซ้ำหรืออะไร อ่ะ อุ๊ย อีกทีนึง800เลยเหรอ อ๋อ ลดนิดเดียวใช่ไหม ฟึบ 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 พอได้รางวัลพื้นฐานเสร็จปุ๊บ ข้างบนจะถูกรัน ฟิง มาแล้ว ปึ๊บ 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 เฮ้ย แล้วพี่แก้วได้ท่าที่อยากได้หมดเลยอะ คือพี่แก้วอยากได้2ท่านี้ที่บอกว่าพี่แก้วขอเล็ง อ๋อ ได้คีย์บอร์ด อ๋อ คีย์บอร์ดไฟฟ้า โอเค โอเค เข้าใจแล้วทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าที่บอกว่ามันได้เพชรคืนนะทุกคน ที่พี่แก้วเข้าใจนะครับ ก็คือถ้าเราสุ่มแบบ 11 ครั้งอีกรอบหนึ่งสมมตินะ แล้วทุกคนเห็นรางวัลพื้นฐานใช่ไหม แล้วถ้ารางวัลพื้นฐานนะครับ มันมาลงอันที่ 5 หรือ 6 แล้วมันดันออกรางวัลใหญ่เลยอะครับ มันก็จะไปรันรางวัลข้างบน แล้วสมมติว่าได้ปุ๊บ เพชรที่เหลือครับ ที่มันเหลือที่ว่าพื้นฐานด้านอีกฝั่งหนึ่งอะไม่ได้อะ มันจะถูกกลับคืนเพชรมาให้เราที่เหลือ แล้วก็รางวัลพรีเมียมข้างบนนะครับ ถ้าเราสุ่มแล้วอ่ะ มันจะไม่ไปซ้ำนะคะผม มันก็จะรันให้เราจนครบนะคะผมก็ ใคร เล็งๆอยู่ก็ลองดูนะ มันก็ไม่ได้ออกยากนะ เพราะว่ามันการันตีอยู่แล้วนะทุกคน คือมันอยู่ที่ว่าเราจะได้ท่าไหนก่อนเท่านั้นเองนะครับ เราจะไม่สามารถแบบไปแลกโทเค็นได้นะคะ ก็เป็นตู้ใหม่ก็แปลกดีนะคะ แต่ว่าพี่แก้วเอา2ท่า เพราะว่าพี่แก้วเล็ง2ท่านะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ บ๊ายบาย
I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head.